ทำนายดวงชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์ประจำเดือนกันยายนสองห้าหกแปดจนถึง ตุลาคลิปนี้จะทำนายสองเดือน ซึ่งก็คือเดือนกันยาสองห้าหกแปดจนถึงตุลาคมสองห้าหกแปด คลิปนี้จะ เป็น ของท่าน ที่เกิด ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมของทุกปี คลิปนี้สามารถใช้ ทำนายดวง ชาวลัคนากันย์ กับชาวราศีกันย์ได้ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงของชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์ ในเดือน กันยายนจนถึงตุลาสองห้าหกแปด สาเหตุที่เอ๋ อากลับ การที่ว่าเรากลับมาทำคลิป สิบสองราศีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หยุดไปประมาณสองเดือนเนี่ยมันเป็นเพราะว่า คือมันมีการเปลี่ยนแปลงการโคจรของดวงดาวในตำแหน่งที่มัน ไม่ดีเอามากๆแล้วก็กระทบ ในด้านไม่ดีกับทั้งชาวสิบสองราศีถ้าถามว่า กระแส ที่มันไม่ดีคืออะไรกระแสที่มันไม่ดีก็คือสุริยคราสจันทคราสเนปจูน มฤตยู ดาวเสาร์ดาวอังคาร ทำกระแสที่ไม่ค่อยดีมฤตยูเต็มดวงเนปจูนเต็มดวงเนปจูนกระทบกับดาวพุธแล้วก็คำพูดคำจาเนี่ยจะสร้างปัญหาเดือดร้อน หกราศีที่ดวงไม่ดี อันดับที่หนึ่งราศีมีนอันดับที่สองราศีกันค่ะ อันดับที่สามราศีกุมอันดับที่สี่ราศีสิงห์อันดับที่ห้าราศีมังกร อันดับที่หกราศีเมษ โดยที่อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองอันดับที่สามอันดับที่สี่น่าเป็นห่วงที่สุดชาวราศีเมษกับชาวราศีมังกรเนี่ยดวงตกหนักในช่วงเดือนกรกฎาจนถึงสิงหา ส่วนชาวราศี สิงห์กับชาวราศีกุมเนี่ย ดวงตกหนักช่วงละช่วงเนี่ยแหละ ชาวราศีสิงห์กับชาวราศีกุมดวงตกหนักช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงกันยา ชาวราศีสิงห์อ่ะกับชาวราศีกุมอ่ะตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าดวงตกหนักมากรวมไปถึง ชาวราศีกันกับชาวราศีมีน จะดวงตกหนักในช่วงเดือนกันยายนจนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยอิทธิพลของจันทร์ดับ จันทร์ดับที่ราศีมีนแล้วก็อาทิตย์ดับที่ราศี กัน ซึ่งส่งผล ซึ่งมันจะ สะเทือน ในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจันทร์ดับที่ราศีมีน ซึ่งเป็นเรือนปัตตนิของราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องคดีความทะเลาะกับเพศตรงข้าม ในหลายท่านเนี่ยอาจจะทะเลาะกับเมีย แต่บางท่านก็มีคดีกับผู้หญิง ถ้าท่านเป็นผู้หญิงอ่ะจะมีคดีกับผู้ชาย แต่ถ้าท่านเป็นผู้ชายก็อาจจะมีคดีกับผู้หญิง ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอาทิตย์ดับที่ราศีกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่น่ากังวล ปัญหาที่ น่าหนักใจสำหรับชาวราศีกันเนี่ย เอก็ยังมองอยู่นะว่าเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ ชาวราศีกันเนี่ยท่านจะมีปัญหา ในเรื่องสุขภาพแน่นอน ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนจะมีจันอ่าไม่ใช่ค่ะ ยี่สิบสอง กันยาเนี่ยสุริยคราส แปด กันยาเนี่ยจันทคราสดับที่ราศีมีน เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีกัน กับชาวลัคนากันเนี่ย อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพศตรงข้ามค่ะ ในบางท่านอาจจะทะเลาะกับเมีย ในบางท่านก็มีคดีกับผู้หญิง ถ้าท่านเป็นผู้หญิงก็มีคดีกับผู้ชาย และมีแนวโน้มแพ้ด้วย เนื่องจากสุริยคราสกับจันทคราสเนี่ยหมายถึงความหม่นหมอง ความซึมเศร้า อ่า ปัญหาอันมืดมนและหมองมัว ชีวิตที่ ช่าง อ่า แย่เหลือเกิน ก็อย่างที่เอ๋บอกอะว่าจริงๆเอ๋หยุดทำคลิป สิบสอง ราศีไปแล้วนะ แต่เอ๋เห็นว่า คือเราก็มีความรู้ทางด้านดาราศาสตร์โหราศาสตร์อยู่อะเอ๋เห็นว่ากระแสของดาวเนปจูนเนี่ย มันจะส่งผลให้ชาวราศีกันเนี่ย มีความคิดที่ผิดเพี้ยน มีความคิดวิปริตวิปลาส มีความคิด เพ้อเจ้อเพ้อฝันจินตนาการบ้าบอคอแตกอะ ด้วยอิทธิพลของดาวเนปจูนเนี่ย มันจะส่งผลให้ชาวราศีกัน มีความคิดที่ผิดเพี้ยน หลงตัวเอง ไม่อยู่บนโลกของความเป็นจริง เพ้อเจ้อเพ้อฝัน วาดวิมานในอวกาศ คิดเองเออเอง คิดไปเอง เพ้อเจ้อไปเอง คิดไปเอง เพ้อเจ้อไปเอง หลงตัวเองอ่ะ เหมือนกับคิดไปว่าผู้หญิงด่า แปลว่าผู้หญิงรักนะจ๊ะ ผู้หญิงด่าก็คือผู้หญิงเขาเกลียด ผู้หญิงด่าก็คือผู้หญิงไม่อยากให้มายุ่งด้วย ผู้หญิงด่าไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงรัก คือชาวราศีกันเนี่ยบางทีอ่ะคุณจะมีความคิดไปในทางที่ว่ามันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน อ่า ทีนี้เราก็จะมาลองดูไพ่ทาโร่กันนะคะ การที่ อ่า การที่มนุษย์เราอ่ะมี อ่ะ หัวคว่ำหัวหงาย การที่มนุษย์เราอ่ะมีความคิดที่มัน อ่า ผิดเพี้ยนเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะอืมเมื่อคุณพยายาม จะสู้ชีวิต เมื่อคุณพยายามที่จะสู้ชีวิต แต่บางทีอ่ะ ชีวิตมันอาจจะสู้คุณกลับก็ได้ ด้วยอิทธิพลของดาวเนปจูนอ่ะ มันทำให้ความคิดความอ่านอ่ะ มันเพี้ยนไปหมด คนอื่นเขามองเป็นดอกไม้ คุณมองเป็นกงจักร คนอื่นเขามองเป็นหนอน คุณมองเป็นพญามังกร ความคิดความอ่าน ความคิดจิตใจ ผิดเพี้ยนค่ะ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นสิ่งที่สวยงาม การพนันห้ามเล่น ช่วงเดือนตุลา ให้ระวังภัยธรรมชาติ ฝนตกแผ่นดินไหวน้ำท่วมแอนสึนามิ ดวงของคุณช่วงเดือนกันยายนเนี่ย คุณอาจจะตกหลุมรักกับคนอายุน้อยกว่า ใช้เงินเก่ง ชอบเที่ยวธรรมชาติ สำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วมีลูกมีเมียแล้วเนี่ย จะมีการทะเลาะใหญ่โตกับคนรัก ความรักของคุณจะถูกทำลาย ช่วงดวงของคุณในช่วงเดือนกันยาจนถึงตุลาสองห้าหกแปดเนี่ย มันจะมีคนอิจฉาคุณเยอะ มีคน มีคนอิจฉาคุณเยอะแยะไปหมดเลย คุณจะถูกอิจฉา ถูกกลั่นแกล้ง จะถูกหักหลัง ถูกอิจฉา มีคนอิจฉาริษยาคุณ มันไร้ประโยชน์ที่จะเครียด คุณอาจจะถูกคนอิจฉากลั่นแกล้ง ให้ระวังถูกโกงด้วยเล่ห์เหลี่ยมชั้นยอด คุณใช้เงินค่อนข้างเก่งอะ แต่คุณก็หาเงินเก่งนะ เป็นช่วงที่คุณมีความเครียด มีความทุกข์ คิดมาก บางครั้งคุณก็เพ้อเจ้อ บางครั้งก็ไม่เพ้อเจ้อ <laughs> ให้พูดยังไงดี เอาเป็นว่าด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวมฤตยู ดาวเนปจูน ส่งผลทำให้คุณเนี่ย รู้สึกกดดัน ถูกกลั่นแกล้ง ถูกกีดขวาง ดวงตกหนักมาก มีอุปสรรคในการทำงาน มีความยากลำบากนานาประการมันถล่มเข้ามา คุณอยากจะก้าวหน้า อดทนจนสุดจะทนทาน ถูกเพศตรงข้ามปฏิเสธ มีความทุกข์โศกในเรื่องความรัก อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน ซึมเศร้าเหงาเพราะรัก คุณต้องการที่จะก้าวหน้า แต่คุณถูกกีดขวาง มันก็เป็นอารมณ์ซึมเศร้าเหงาเพราะรักด้วยส่วนหนึ่ง คุณมีเกณฑ์จะซื้อบ้านหลังใหม่ หรืออาจจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดก็ได้นะ มีความรักเข้ามาในจิตใจ ความรักเริ่มผลิบานในใจ เพศตรงข้ามมาชอบ มีคนสนใจคุณ แต่คุณอาจจะไปสนใจคนที่เขาไม่ได้รักคุณ คุณอาจจะไปรักคนที่เขาไม่ได้ชอบคุณ คุณอาจจะไปชอบคนที่เขาอ่ะ อ่า ไม่โอเคกับคุณเท่าไหร่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจจะเสียเงินซื้อเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ช่วงเดือนตุลาเนี่ยจะทะเลาะและมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่า มีดวงเรื่องคดีความเข้ามา ถ้าถามถึงเรื่องการกู้เงินเพื่อซื้อบ้าน การกู้เงินเพื่อซื้อ ซื้อรถ อาจจะได้เงินก้อนโตจากการขายที่ดิน อาจจะได้เงินก้อนโตจากการขายที่ดิน แล้วก็การขายที่ดินเนี่ยมันสำเร็จไง เหมือนคุณสนใจทางด้านพวกเนื้อคู่จากอดีตชาติ คู่รักพญานาค มีคนต้องการจะทำลายล้างคุณ มีเรื่องคดีความเข้ามา มีคนต้องการจะทำลายล้างคุณ จะมีเรื่องคดีความ มีเรื่อง เรื่องของไอเนี่ย เป็นช่วงที่มีความรักเข้ามาในจิตใจ มีปัญหาเข้ามา มีปัญหาเข้ามาทำให้ว้าวุ่น แน่นอนเลยว่าชีวิตการดำเนินชีวิตของคุณช่วงเดือนกันยาเนี่ย มีอุปสรรค ช่วงเดือนกันยา ท่านจะมีคดีกับเพศตรงข้ามค่ะ บางท่านก็ฟ้องหย่า บางท่านไปเจอเนื้อคู่คนใหม่ อยากจะแต่งงานกับคนใหม่ ก็เลยฟ้องหย่าเมียคนเก่า มีคนต้องการจะกลั่นแกล้งทำลายล้างคุณ เป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบไปเที่ยว จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอ่ะ จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว แล้วคุณก็ชอบไปวัดนะ ไปเสี่ยงเซียมซี ชอบไปวัด ไปหยอดตู้ ไปวัดทำบุญไปเสี่ยงเซียมซี ให้ระวังการทรยศหักหลังที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่าหูเบา ถ้าคุณหูเบาเนี่ย มันจะมีปัญหาหนัก มีคนจะทำของใส่คุณด้วยนะ ท่านจะถูกเพศตรงข้าม ทำไสยศาสตร์มนต์ดำใส่ ทำให้ดวงตก ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจจะโดนของย้อนจากสิ่งที่ตัวเองทำก็ได้ อาจจะถูกของย้อนกลับเข้ามา อยากจะบงการคนอื่น แต่ก็จะถูกคนอื่น บงการแทน อยากจะกลั่นแกล้งคนอื่น แต่ก็จะถูกคนอื่นกลั่นแกล้งแทน มีความหมกมุ่นในเรื่องความรัก ความคิดผิดเพี้ยนเหมือนแกะดำ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่เท่าที่ อ่า รู้สึกนะ เอว่าราศีกันเนี่ย อาจจะแค่ว่ามีความคิดที่ผิดเพี้ยน แล้วก็ช่วงเดือนตุลาเนี่ยจะป่วยค่อนข้างหนัก ชาวราศีกันเนี่ยในเดือนตุลาคมสองห้าหกแปดเนี่ยจะป่วยค่อนข้างหนัก มีคนอิจฉา มีคนอิจฉาคุณ คุณกับคนอื่นเนี่ยอาจจะมีคนเปรียบเทียบอ่ะ คุณรวย คุณหล่อ คุณอาจจะหน้าตาดีมาก มีคนอิจฉาริษยาในความเป็นคุณ มีคนอิจฉาเยอะ คุณเป็นคนชอบดูดวงนะ คุณอะเป็นคนที่ชอบดูดวงมาก ช่วงเดือนตุลาเนี่ยมีเกณฑ์อาจจะเรื่องเกี่ยวกับเนี่ย ต้องไปหาหมอ มีดวงเรื่องการ มีดวงเกี่ยวกับการผ่าตัด การผ่ามะเร็ง สุขภาพร่างกายทรุดโทรมเหลือเกิน ชาวราศีกันมีดวงเรื่องคดีความ มีดวงเรื่องสุขภาพอ่อนแอ แต่คุณเป็นพวกงมงาย ชอบไป ชอบไปไหว้พระ เป็นความรู้สึก ชอบ อย่างน้อยเนี่ย เมื่อคุณไปทำบุญน่ะ คุณก็จะได้เจอกัลยาณกัลยาณมิตร คนที่เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ เมื่อคุณได้รับความช่วยเหลือเนี่ย คุณก็จะมีความสุขมากขึ้น ประกอบกับว่าคุณน่ะจะมีความสุขจากการเป็นคนดี มีความสุขจากการสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ความที่ว่าคุณน่ะ สนใจทางด้านธรรมะ ชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์ช่วงเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนตุลาคม เป็นช่วงที่จะถูกเจ้ากรรมนายเวรเล่นงาน ท่านจะถูกเจ้ากรรมนายเวรเล่นงาน ท่านควรทำบุญให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรมากๆ ควรทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ควรใส่บาตร ทำสังฆทาน ไปทำบุญที่วัด ไปหยอดตู้ ทำสังฆทานบ่อยๆ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเจอคู่อริจากอดีตชาติกลั่นแกล้ง คู่อริจากอดีตชาติเนี่ยจะกลั่นแกล้งให้การงานของคุณเนี่ยติดขัด จะถูกคู่อริจากอดีตชาติทำไสยศาสตร์มนต์ดำ ท่านจะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย คุณจะมีความรู้สึกโกรธ โมโหโทโส รู้สึกหงุดหงิดง่าย โกรธ คุมแค้น รู้สึกโกรธแค้นอาฆาตพยาบาท มีความรู้สึกโกรธอยู่ตลอดเวลา รู้สึกโกรธ รู้สึกโมโห รู้สึกคับแค้นใจ รู้สึกคุมแค้น หาเงินได้เยอะนะ แต่ก็ใช้เงินเก่ง ธุรกิจยังดำเนินไปได้ด้วยดี เพศตรงข้ามมาสนใจท่านเยอะ แต่ท่านก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ คนที่ท่านสนใจเขาก็วิ่งหนี คนที่ท่านสนใจอ่ะเขาจะวิ่งหนีหายไปกับสายลมและแสงแดด คนที่ท่านชอบอ่ะเขาจะวิ่งหนี คนที่ท่านสนใจเขาจะเดินหนี หวานใจของท่านเนี่ยจะปลิวหายไปกับสายลม ส่วนเพศตรงข้ามที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็ปรารถนาในเงินของคุณ ต้องการที่จะหลอกลวงการเงิน คุณปรารถนาที่จะแต่งงาน มีคู่ครองที่ดี มีบ้านหลังใหม่ คุณต้องการที่จะซื้อบ้านหลังใหม่ มีคู่ครองที่สวยงาม ท่านอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ และอยากจะมีความสุข อยากจะเริ่มต้น อยากจะสมปรารถนา ช่วงเดือนตุลาไม่ควรเล่นการพนัน ไม่ควรเดินทางไกล คุณจะสมหวังในความรักแต่ไม่ใช่ช่วงนี้ ให้ลืมความปรารถนา สวดมนต์ไหว้พระ ใช้ธรรมะชำระล้างความสกปรกในใจ คุณมีทัศนคติ หรือมีความคิดไปในทางแง่ลบ เขาเรียกว่าเป็น toxic มีความคิดไม่ดี ช่วงเดือนตุลาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องคดีความ จะมีคดีกับเพศตรงข้าม ไม่ควรเล่นการพนัน ควรขอความช่วยเหลือจากคนอายุมากกว่า เป็นช่วงที่คุณน่ะจะมีปัญหาในเรื่องกฎหมาย อาจจะมีคดีความ มีคดีความเข้ามา ถ้าท่านทำงานผิดกฎหมาย ถ้าคุณทำผิดกฎหมาย คุณจะถูกจับได้ คุณสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้ารู้จักการทำตามกฎระเบียบ ทำตามกฎระเบียบ ไม่ซิกแซก ไม่โกง ไม่ใช้วิธี อ่า ฉ้อโกงหรือซิกแซก อ่า เหมือนกับว่าถ้าใช้เงินใต้โต๊ะ ถ้ายอมจ่ายเงินใต้โต๊ะ ติดสินบนเพื่อไม่ให้ตำรวจจับ ถ้ายอมจ่ายเงินใต้โต๊ะติดสินบนตำรวจ ก็ต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์ทุกท่านโชคดีค่ะ